ด้านสาวเบ๊นซ์พรชิตาพอทำให้เหล่าเมียหลวงหน้าจอเนื้อเต้นในละครเมียแต่งกันแล้ว ก็เจอบทลงโทษเข้าเต็มๆในกองละครขุนศึก เพราะฉากที่จะได้เจอพระเอกอั้มอธิชาติเป็นครั้งแรกกลับเป็นฉากวัดใจ เพราะต้องตกเรือกลางคลองใหญ่ หลังจากที่นั่งในเรือสวยๆงามๆมาคนละลำกับนางเอกพลอยเชอร์มาน แต่ดันมาโดนโจรปล้น งานนี้เจ้าตัวต้องซ้อมกับกลุ่มพี่โจรนักแสดงให้เป๊ะเพื่อความปลอดภัย ก่อนจะจมน้ำให้พระเอกกล้ามโตหนุ่มอั้มโชว์สโตรกยิ่งใหญ่เปิดตัวยิ่งกว่าซูเปอร์แมนอีกค่ะ
คัดครับ
อันนี้เป็นฉากช่วยลูกหมูตกน้ำนะครับ ผมก็ต้องกระโดดมาตั้งแต่นู้นครับ พุ่งเหลามาแล้วก็ว่ายมาปั๊บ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 มางมหาพี่เบนซ์ก็
ไม่ใช่อธิชาติทำไม่ได้เนี่ย พอลงไปข้างล่างจริงไม่เห็นเลยเนาะข้างล่างมืดหมดเลยเนาะ
ไม่เห็นเลยครับ
มันเป็นโคลนหมดเลยอะฮะทั้งกินน้ำทั้งน้ำเข้าจมูกเลยอะ
น้ำเข้าจมูก
<laughs>
สำเนียงเริ่มเพี้ยนไปแล้วนะผู้หญิงต้องแบบว่าจมน้ำให้ลงไปช่วยอะไรอย่างเงี้ย ว่าเดี๋ยวว่าเรื่องหน้าที่เกิดใครตกน้ำจะโยนห่วงยางไปแทนดีกว่าครับช่วยเหลือตัวเองดีกว่า